สนับสนุนโดย Princess Diamond ผู้สนับสนุนมงกุฎเพชร Miss Thailand World สปาชา Slimming Center รูปร่างดีดูดีทุกวัน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโกลคาเวีย AJ Mobile Phone พระเอกตัวจริง โรงแรมโซฟิเทลเซ็นทรัลแกรนด์กรุงเทพ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยา หมายเลข1นางสาวมินตราโสจิพันธ์ หมายเลข2นางสาวธิดาตันติปิยพจน์ หมายเลข3นางสาวจีน่าทิพย์ซันโซนี หมายเลข4นางสาวภัทรสุดาลิมสุริยพร หมายเลข5นางสาวกนกการทิติภัทรประเสริฐ หมายเลข6นางสาวอนัญญาสินทุเสน หมายเลข7นางสาวชุตินันท์แสงสุข หมายเลข8นางสาวกันตพัฒน์พีรดาชัยนรินทร์
กลับเข้าสู่ 25 ปี MISS THAILAND WORLD อีกครั้งกับน้องๆทั้ง 25 คนอยู่ตรงนี้เรียบร้อยสวัสดีครับ นะครับหลังจากเราไปปฏิบัติภารกิจกันมาเหนื่อยมากนะครับแต่เราก็ได้ความรู้สึกที่ดีๆกันมาใช่ไหมครับ โอ้โหตอบประสานเสียงขนาดนี้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเอาทีละท่านละกันนะครับรู้สึกยังไงกับภารกิจที่เราส่งเสริมการศึกษาบ้างครับใครอยากตอบก่อนยกมือขึ้นครับ เชิญเลยครับน้องการ์ตูนครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าสำหรับภารกิจที่ไปปฏิบัติมานะคะที่ต้องนำกล่องบริจาคไปร่วมกับเพื่อนๆคนไปที่ถนนคนเดินแล้วก็
ครับ ครับ
พูดกับพี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่นะคะว่า
ครับ
ช่วยกันบริจาคหน่อยนะคะเพื่อน้องๆเป็นทุนการศึกษาของน้องๆคือพวกเราของการ์ตูนเนี่ยไป3 คนแต่พี่บอกว่าน้องอยู่กัน10
ครับ
คนหรือเปล่าว่าเสียงดังมาก
ใช่ครับเสียงดังทั้งกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่เราแบ่งกันเป็นทั้งหมดกี่กลุ่มครับ
3 กลุ่มค่ะ
นะครับรวมทั้งพี่เองก็จะอยู่ห่างตะโกนกันจนเสียงแหบนะครับ
แล้วการ์ตูนก็รู้สึกว่า ตอนแรกรู้สึกท้อจังเลยทำไมไม่มีใครมาหยอดให้เราเลยทำไมไม่มีใครมาบริจาคให้เราเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคงเขิน
ครับ ไม่พี่บอกให้เลยเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะว่าอะไรคะ
เขามองแต่ความสวยของน้องๆนะครับ เขาไม่ยอมเขาจะไม่ยอมเขาอยากตาค้างอยู่อย่างเงี้ย หลายคนในที่นี้มีคุณสมบัติพิเศษเยอะทีเดียวใครอยากจะบอกคุณสมบัติพิเศษของตัวท่านเองสามารถบอกได้เลยนะครับ
สวยมากค่ะ
ทำไมครับคิดเองเหรอครับ
ไม่ค่ะคือติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแล้วค่ะเรื่อง
นะฮะเชิญครับ
ตำแหน่งที่ได้คือ Miss Thailand in Japan นะคะเป็นนางสาวไทยของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนคนญี่ปุ่นให้มาดู Miss Thailand World ช่อง 3 ก็はじめまして今日は17
ครับ
10月に Miss Thailand World Channel 3見てください。どうぞよろしくお願いします。
คนต่อไปเลยครับ
ค่ะ ออกเป็นนั่นทางด้านกีฬาค่ะไม่ว่าจะแบบยิงปืนหรือต่อยมวยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมคนต่อมาเลยครับ
ร้องโอเปร่าแล้วก็ร้องเพลงไทยเดิมได้ด้วยค่ะ
ขอโอเปร่าหนึ่งท่อนครับ
Mio ben, mio ben, se sa di te alla
โอ้ ท่านต่อไปครับ
เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยค่ะชุดซีเกมค่ะ
ครับไปแข่งประเทศไหนมาบ้างครับ
ก็เพิ่งไปแข่งที่เกาหลีกลับมาค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเก็บตัวซ้อมเพื่อไปซีเกมที่ประเทศลาวค่ะ
ว่าไงครับทีมไทยงาม
ค่ะความสามารถพิเศษของน้องเจินจะเป็นด้านกีฬา
ครับ
ก็จะเล่นกีฬาได้หลายประเภท แต่ว่าจะเป็นอย่างว่ายน้ำทวิกีฬาหรือไตรกีฬาคือพวกอึดๆอะไรเงี้ยค่ะ จะถนัดมากกว่า
ต่อมาครับน้องออยครับ
ค่ะก็มีตำแหน่งติดตัวมาคือรองอันดับ2นางสาวเชียงใหม่ปีนี้ค่ะ แล้วก็ คิดว่าในตัวมีจุดเด่นก็คืออาจจะเป็นความหวานแล้วก็พูดจาที่ดูนุ่มนิ่มแบบชาวเหนือแบบตอนยอน
เจ้าต่อไปเลยฮะ
ค่ะชื่อมิ้นนะคะก็เคยได้รับรางวัลนางสาวเชียงใหม่นะคะปี 50 แล้วนะคะ
ต่อไปครับ
น้องบลูค่ะหมายเลข18นะคะถ้าถามว่า ความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็อีกอย่างนึงที่ทุกคนเนี่ยจะจดจำน้องบลูได้ก็คือเสียงกรี๊ดนั่นเอง
ต่อไปครับ
ค่ะก็ปูเป้นะคะเคยได้รับตำแหน่งนางสาวถิ่นไทยงามพศ 2552 ค่ะก็
ครับ
รางวัลได้มา3ตำแหน่งค่ะก็ธิดาดอกไม้งามเป็นตำแหน่งพิเศษค่ะก็ขวัญใจสื่อมวลชนค่ะ
ครับ นี่โซนภาคเหนือกันหมดเลยนะครับเนี่ยหลายเรื่องเลยครับเป็นภาคไหนครับต่อไปครับ
ขอโทษค่ะไม่เข้าใจค่ะ
มีความสามารถพิเศษอะไร
อ๋อ เคยเล่นเทนนิส7 ปีเลย7 ปีค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พูดหลายภาษาค่ะภาษาอังกฤษภาษาสวีดิชแล้วก็ไทยค่ะ
ครับ นิดหน่อยคนต่อไปเลยครับถ้าอยากจะพูดไทยมาร้องเพลงไทยด้วยกันครับ
ค่ะร้องเพลงก็ความสามารถค่ะก็ร้องเพลงค่ะก็ เคยออกอัลบั้มด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็จัด รายการวิทยุเกี่ยวกับ พระราชดำรัสของในหลวงนะคะ
ต่อไปครับที่ได้ตำแหน่งล่าสุดมาก็คือ
Miss Thai USA
ไทย USA ปีนี้
ค่ะ
นะครับท่านต่อไปครับ
ได้รับตำแหน่ง Miss Canon U League ปี 2008 ค่ะแล้วก็คือเพื่อนๆก็เป็นตัวแทนภาคเหนือไปหมดแล้วแล้วเมย์ก็มีตำแหน่งเพิ่มมาอีกก็คือนางสาวขอนแก่นค่ะ
เรากำลังตามหาภาคใต้อยู่ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะก็ชื่อเหมียวค่ะเป็น
ครับ
ได้รับตำแหน่ง Miss Motor Show 2009 ปีนี้ค่ะ
ครับและหลายคนคงคุ้นหน้าน้องการ์ตูนเคยเป็นนักแสดงมาด้วย
ใช่ค่ะการ์ตูนก็เคยเล่นละครมาเป็นละครพื้นบ้านค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ก็โตแล้วนะครับอยากจะเล่นละครทางแนวอื่นบ้าง ต่อไปเลยครับ
ต่อไปค่ะ
สาวตายจังหวัด
สุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับต่อไปเลยครับเชิญครับ
เป็น Miss Asian Supermodel 2009 ค่ะ
ต่อไปเลยครับเชิญครับ
สำหรับความสามารถพิเศษนะคะส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านการแสดงนะคะก็คือ จะมีนาฏศิลป์ไทยนะคะแล้วก็การแสดงล้านนานะคะไทยใหญ่อะไรประมาณนี้ซะมากกว่า
ท่านต่อไปครับ
ความสามารถพิเศษของการก็คือส่วนมากก็จะเป็นพิธีกรค่ะแล้วก็มีเดินแบบค่ะ
ท่านสุดท้ายครับ
ความสามารถพิเศษคือร้อยลายสองชายนั่นเองค่ะ
นะครับนี่ก็คือความหลากหลายบนเวที MISS THAILAND WORLD แห่งนี้นะครับ